หนึ่งเทคนิคในการทำธุรกิจยังไงไม่ให้เกิดความเครียดครับ คือการที่เรานั้นกลับมาแอนตี้ค่าใช้จ่ายและเงินลงทุนในการเริ่มทำธุรกิจทุกอย่างนั่นเองครับ หรือการที่คุณนั้นหยุดจ่ายในสิ่งที่ไม่สามารถทำเงินให้คุณได้นั่นเองครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มต้นด้วยการทำธุรกิจด้วยการลงทุนด้วยเงินเยอะๆนะครับ คุณก็จะเริ่มเหนื่อยกับชีวิตนะครับ พอคุณเริ่มเหนื่อย คุณก็จะเริ่มเบื่อกับงานตรงนั้นนะครับ และคุณก็จะล้มเลิกมันไปเองครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มต้นโดยการที่คุณไม่ใช้เงินลงทุนหรือใช้เงินลงทุนให้น้อยที่สุดนะครับ มันจะทำให้คุณนั้นไม่รู้สึกกดดันหรือรู้สึกเครียดนะครับ มันก็จะทำให้คุณนั้นสนุกกับการทำธุรกิจมากขึ้น แล้วมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจคุณเร็วขึ้นนั่นเองครับ และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้ง่ายๆครับ ผมครูไดร์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ